พญานาค ตระกูลเอราปถะ เป็นพญานาคที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุด และว่ากันว่ามนุษย์สามารถเข้าถึง และพบเห็นได้ง่ายที่สุดในพญานาคทุกตระกูล พญานาคที่โดดเด่นในตระกูลนี้ เจ้าปู่ศรีสุทโธ นาคราชแห่งคำชะโนด ผู้เป็นที่เคารพสูงสุดของไทยลุ่มน้ำโขง ลักษณะเด่น ลำตัวสีเขียวมรกต เขียวสดใส สวยงามคล้ายใบไม้ในป่าลึก มีดวงตาสีเหลืองทองหรือน้ำตาลเข้ม ที่มาและการเกิด ส่วนใหญ่ถือกำเนิดจากไข่ ที่ฟักตัวใต้บาดาล ตามถ้ำลึกโบราณ หรือแบบโอปติกะ คือเกิดขึ้นมาเองและโตเลย ที่อยู่อาศัย เมืองบาดาลที่ตั้งอยู่ใต้แม่น้ำสำคัญ หรือแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน ที่ลึกประมาณ 16 กิโลเมตร ชอบอาศัยตามถ้ำขนาดใหญ่ใต้น้ำ หรือใต้ภูเขาในสถานที่ธรรมชาติที่ยังไม่ถูกรบกวน บุคลิกและนิสัย สุขุม รอบคอบ รักสงบ แต่มีความเด็ดเดี่ยว หากถูกลบหลู่หรือรบกวนสถานที่อาศัย จะโกรธง่าย และมีฤทธิ์เดชสูง ชอบอุปถัมภ์ค้ำชูมนุษย์ผู้ศรัทธา โดยเฉพาะผู้ที่รักษาศีลธรรม ตำนานที่เกี่ยวข้อง ตำนานพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย เล่าถึงพญาศรีสุทโธนาคราช ซึ่งเป็นพญานาคตระกูลเอราปถะ ที่ปกครองเมืองบาดาล และมีความเกี่ยวข้องกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อย่างคำชะโนด